สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> เรากำลังจะไปที่เชียงรายแต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ตื่น แม่โดนด่าแน่ๆ แม่ลืมเอาอะไรมารู้ไหม แม่ลืมเอาพาสปอร์ตคิรินมา Oh no ตอนนี้เรากำลังจะไป ชั้นอะไรอะ daddy ชั้นสอง เราจะต้องไปแจ้งความกันก่อนนะคะว่ายืนยันตัวตนว่า เด็กหญิงคิรินเป็นลูกของมัมมี่กับ daddy แล้ว <laughs> แล้วคุณตำรวจเขาจะออกใบยืนยันให้แล้วเราค่อยไป ยืนยันกับเคาน์เตอร์สายการบินอีกทีหนึ่งก็นี่ไงลงตรงนี้อะโอเคค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ <laughs> รู้สึกยังไงคะ มีลูกสะใภ้กระเปิบกระปาบ รู้สึกยังไงคะ
ตลกดี
เชื่อไหมคะว่าเนี่ยแอร์เก่านะคะ แต่ตอนนี้เป็นแอร์กี่แล้วค่ะ เพราะว่าโควิดไม่ได้บินนาน <laughs> เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ไปอยุธยา
ใช่ที่ไหนล่ะ เบอร์แล้วเนี่ย เรากำลังจะไปไหนกันคะ
เชียงอะไรคะ
ไม่
ไปเชียงอะไรคะ
ราย
ไปเชียงรายไปหาใครคะ
หายาย
หายาย ยายคิรินชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่อเอ้ย
ป้าอ้อย ไม่ใช่ค่ะ ยายคิรินชื่ออะไรคะ แสงอะไร แสงอะไร
เดือน
ยายแสงเดือน แล้วเคนเจอยายเคนจะพูดกับยายว่าอะไรคะ ยายพูดภาษาอะไรบอกแม่ก่อน
จีน
ภาษาจีนนี่ไหนล่ะ ยายพูดภาษาอะไร ภาษาเหนือ ภาษาเหนือเขาต้องพูดว่าอะไรลูก สวัสดีอะไร พูดดังๆสิคะ
เจ้า
สวัสดีเจ้า <laughs> แล้วคิรินเป็นคนอะไรลูก เป็นคนเหนือหรือคน คนไทยหรือคนอะไร หรือคนจีน คิรินเป็นคนอะไร
แต่จีน
เป็นคงจริงๆนะ โอเคจ้า สวัสดีค่ะ อาเออร์กี้นะคะ
เมื่อกี้กินเบอร์เกอร์
เออร์กี้ โอ้โห อร่อยมาก ส่วนคนนี้น้องเป๊กนะคะ น้องเป๊กเรียบด่วน
<laughs>
น้องเป๊กเรียบด่วน น้องเอิร์ก น้องเอิร์กลาม
หน้าราม
น้องเอิร์กหน้าลาม คิริน
น้องพี่ลินอะไร
คิรินเทพลีลา
นี่อาโอเค
เจ๊แอะวังทองหลางจ้า คุณสองคนทำอะไรกันคะ แต่งหน้า
อ่ะค่ะลิปสติกค่ะ อ่ะค่ะ เชิญค่ะ
ตอนนี้เราอยู่เชียงรายกันแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ สวัสดีเจ้า ตอนนี้เฮาอยู่เชียงรายแล้ว เจ้า
มีแท็กซี่ด้วยครับ
คนนี้คือ เจ้าน้อย มัมเมียเป็นสาวแม่กาอยู่ร้านโอเล้งอาซีเอ เจอเจ้าน้อยที่ชิคาโก เจ้าน้อยดูรวยเหลือหลายมัมเมียเลยไปเกาะเลย เจ้าน้อยมีน้องชายที่หล่อ และไม่มีเมีย สวัสดีเจ้าป้าแม่พี่น้อง คนพะเยา
มา
คนเจียงไฮ้
มาโจ้บอกเคยรักไผ
มอบใจให้หนุ่มเจือเจ้า เป็นลูกอุปราชเท้าโอเล้ง
เจือเจีย เป็นลูกอุปราชเท้า
แต่เมื่อเจ้าชายจบการศึกษา จำต้องหนีมา ที่กทม
ต้องลาจากมาโจ้ไป โดนมีดสับดาบฟัน
บาฟันหัวใจ
ใจ
ปลอมเป็นชะนีหนีตามมา จืออะอืมอะอืมอะละแมะละแมะละแมะ
วัดไหน
หลังจากที่เราทานอาหารเหนือกันเข้าไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ถามว่าเมื่อกี้ ที่เราเราไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเราลำแปลว่าอร่อยไหม
อ๋อเหรอ
แม่คะ แม่ต้องกินอ่ะเอ่อข้าวเหนียวนักกว่านี้แหมน้อย จะได้อู้ภาษาเหนือได้ ลำแปลว่าอะไรคะ
อร่อย
อร่อย ภาษาเหนือวันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่า
ล้
ล้ำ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 
ำล้ำหล
ล้ำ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 
ล้ำหลำ
แปลว่าอร่อยอร่อย ลำจัดนักล้ำล้ำโอ้โห ใหม่ดาวิกา ใหม่ดาวิกาจ้า สวัสดีค่ะน้องใหม่ มารอพี่มาริโอเหรอคะ
ถ่ายภาพนิ่งป่ะ
ทำนิ่งนิ่งมากเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะมา กินป้าอ้วนบัวลอยมือถือกันโฉมหน้าเจ้าแรกจ้า เจ้าแรกของ เอออ้วนบัวลอยมือถือ
เอา
เอ้ย
เราไม่ได้
ไม่สวย
โอ้โห มาแล้วจ้า บัวลอย
ดันดันขึ้นมา
บัวลอยมือถือ
ดันดันเครื่องขึ้นมา
เจ้าแรกและเจ้าเดียวในเชียงรายนะคะ
อ๋อเจ้าแรกและเจ้าเดียว
ใช่ เด็ดมาก เด็ดมาก ไหนคะ รีวิวหน่อยค่ะ โอ้
อร่อย
อร่อย โออิชิ
เล่
เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วน่ากลัวมากเลย น่ากลัวมากเลย โอ้โห
เอาเอาไปเลย
ได้ภาพคุณตอนเลี้ยงยังคะคุณสามี
ไม่เอา
เพลงประจำตัวหนูร้องว่าไงนะคะ
อยากจะเอาหนูจะเอาหนูจะเอา
หนูไม่เอา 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 ก็หนูจะเอา หนูจะเอา หนูจะเอา
จะหนูจะเอาจะเอา
<laughs> เพลงเด็กเอาแต่ใจเหรอคะ
จะเอา
เพลงเด็กเอาแต่ใจนะคะ
ไม่ใช่ได้ได้
หนูไม่เอา หนูไม่เอา
갑자기 내 게 나타나준 너
หมดแรงแล้วจ้ะ หมดแรงแล้วจะลุก
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야 기 가
มานี่ลูกไม่ไปคิเรนเหลียวหล่นลงไป
널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타 이밍 만 보 는 나.
ไปกินถั่วกันดีกว่าปะ
그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.